เพื่อให้นักเรียนสร้างสรรค์คลิปวิดีโอจากภาพวาดในจินตนาการผ่านแอปพลิเคชัน pixverse.ai โดยเป็นการฝึกฝนการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เป็นกระแสในยุคโลกาภิวัตน์ ประกอบกับกระบวนการการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาอังกฤษเรื่อง การเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ และการแต่งประโยค สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพื่อสร้างความน่าสนใจและความสนุกสนานให้เกิดขึ้นในกิจกรรมการเรียนการสอน
What is the name of your creative animal? What is the name? Tell me the name first. The name, the name. This is the name. What is this?
Third.
Third turkey.
Three.
<laughs> Turkey อ่ะ ทีนี้นี่คือชื่อแล้วใช่ไหม turkey turkey ทำยังไงดีเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย เดินเดินอยู่ในไหน ในทุ่งหญ้าใช่ไหม ก็จะแต่งประโยคว่า The turkey is walking in the field อ่ะในทุ่งหญ้า
อ่ะ กดคำว่า create เลยค่ะ
ได้ไหม ก๊อปปี้ดีครับครูไม่ส่งให้เดี๋ยวครูไม่เก่ง เป็นว่าเลยที่เขาขวานอีกนะ โอเคเลยครับ ดูที่เราทำได้ 30 เครดิตเนาะ
อ่ะ ลองดูสิ ไม่ตรงไหนคะ
โอ้โหพี่เก่งแสดงว่าลูกทำได้อีกกี่ครั้ง
โกเหรอ เอากด
ไม่มัน60มันลบออกไปเรื่อยๆลูกที่60มันลบออกไปกี่บาทมันลบ
แป๊บเดียว
เออมันลบออกไปเท่าไหร่20เอาเนี่ยมาแล้วเนี่ย ครูขอโทษนะ
อืม ทำไม นี่คือวิดีโอของเรา เห็นไหม
เรียนดีกว่า
นี่คือวิดีโอของเรา เสร็จแล้ว โอเค
The writer is dancing.